ครับ ตอนนี้ก็จะมาแนะนำนะเทคนิคในการทำวิจัย อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ หลังจากที่เรา ไปเก็บข้อมูลมาแล้วนะฮะโดยเฉพาะคนที่ทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการไปสัมภาษณ์ก็ดีนะครับ หรือแม้แต่การ ประชุมกลุ่มย่อยก็ดีเนี่ยนะครับ พอเราไปสัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องไป บันทึกเทปการสัมภาษณ์นะครับ พอบันทึกเทปการสัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการถอดเทปออกมานะฮะเพื่อเป็น Data ของเราเพื่อจะเอามาวิเคราะห์ข้อมูลต่อไปนะฮะ ทีนี้ก็จะแนะนำวิธีการ ในการถอดเทปที่มัน รวดเร็วขึ้นนะครับก็ช่วยในการทำงานให้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ สมมุติว่ามีไฟล์หนึ่งนะฮะ เช่นไฟล์นี้นะครับ ที่เป็นไฟล์ของการถอดเทปนะครับ
สวัสดีครับนิสิตทุกท่าน วันนี้มาพบกับรายการ 5 นาทีกับ Political
ซึ่งอาจจะเป็นไฟล์เสียง MP3 หรืออะไรก็ได้นะครับแล้วก็เตรียมไฟล์เอาไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้วิธีการก็คือเราก็ไปที่ เปิด อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ ไปที่ Google Drive นะครับ Google Drive นะฮะ คลิกตัวนี้นะฮะ นะครับแล้วก็ไปที่ ใหม่นะฮะ เลือกไปที่ใหม่ แล้วก็เปิด Google เอกสารนะครับ ครับ นะครับ ก็ ใน Google Doc นะครับ ก็จะเปิดหน้าเปล่าไว้ให้เรานะครับ วิธีการที่จะถอดเทปก็คือ เราก็ ไปที่ส่วนที่เป็น เครื่องมือนะครับเลือกไปที่เครื่องมือนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ หัวข้อพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ทีนี้เราก็มาดูเทปที่เราบันทึกเอาไว้นะครับ นะฮะ วิธีการในการถอดเทปก็คือ เราก็กด play เล่นตรงนี้นะครับแล้วก็พร้อมๆกับการ กดปุ่ม คลิกเพื่อพูดตรงนี้นะครับ แล้วมาดูกันว่า เขาจะถอดเทปให้เราอย่างไงนะครับ ลองดูนะครับ
สวัสดีครับนิสิตทุกท่าน วันนี้มาพบกับรายการ 5 นาทีกับ Political Economy นะครับ หัวข้อที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ ทฤษฎี 1 เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจที่ชื่อว่า Flying Geese Model นะครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยว่า รูปแบบการบินของห่านนั่นเองนะครับ ทฤษฎีนี้ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงประมาณทศวรรษที่ 1930 โดยนักวิชาการชาวญี่ปุ่นชื่อว่าคานาเมะอาคามัสึนะครับ ตามที่เราเห็นในรูปนี้นะครับ แต่ว่าในช่วงที่เขานำเสนอไอเดียในปี 1930 นั้นยังไม่มีคนที่นิยมมากนักนะครับ ความคิดของเขาได้รับความนิยมในช่วงประมาณปีคศ 1960 เป็นต้นมา ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่ใช้อธิบายเกี่ยวข้องกับแนวทางในการพัฒนา ซึ่งอธิบายโดยใช้รูปแบบของการบินของห่าน ซึ่งเป็นรูปตัว V ซึ่งมีจ่าฝูงตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจ่าฝูงในการพัฒนาเศรษฐกิจอันนี้นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง และตามมาด้วย 4 ประเทศ 4 เสือทางด้านเศรษฐกิจนะฮะซึ่งประกอบไปด้วยประเทศไต้หวัน ฮ่องกง สิงคโปร์ และก็เกาหลีใต้นะครับ ตามทฤษฎีที่เขาเสนอมานี้ เขามองว่าแนวทางการพัฒนาของประเทศสี่เสือแห่งเอเชีย และประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น ก็ดำเนินตามรอยทางตามแนวทางของประเทศญี่ปุ่นที่วางเอาไว้นะครับ ซึ่งการพัฒนาตามแนวทางนี้มันจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกันนะฮะขั้นตอนแรกก็คือเป็นขั้นตอนของประเทศกำลังพัฒนา
นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้เครื่องมือโดยที่ใช้Google Drive แล้วก็ไปเปิดที่Google Doc นะครับ แล้วก็เลือกเครื่องมือตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกพิมพ์ด้วยเสียงนะครับการถอดเทปนั้นก็อาจจะไม่เป๊ะ 100% นะครับ ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ โดยเฉพาะการสะกดคำอะไรต่างๆ เราก็สามารถที่จะมาแก้ไขนะมาพิมพ์แก้ไขอะไรต่างๆได้ในนี้นะครับ ก็เครื่องมือนี้ก็เป็นเครื่องมือช่วยในการที่จะทำให้เราถอดเทปได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ฟรีนะครับ ใครที่มีทุกคนที่มี Account ใน Google อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถจะใช้เครื่องมือนี้ได้นะฮะไม่ต้องเสียเงินนะครับ แล้วก็จะทำให้การทำงานวิจัยของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ